สวัสดีครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปงานรถไถเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มากรีดยางแล้วก็มาเบิ่งสวนครับ สวนนี้ก็ซุ่มเฮ็ดอยู่ 3 ปีแล้วครับ 3 ปีเข้าปีที่ 4 แล้วเนาะครับเนาะ บักม่วงก็ได้ผลแล้วเนาะครับ บักม่วง ม่วงสามฤดูเนาะครับ ดกอยู่ครับ ปีนี้ก็ว่ามันสิพาต้นหักครับ นี่ก็ต้นมะฮอกกานีเนาะครับ กำลังขึ้นได้ นี่ก็ต้นบักเมาครับ ต้นบักเมา ต้นบักขาม บักขามกำลังเป็นดอกครับ ปีนี้ เพิ่งเป็นดอกปีแรกครับ ขามใหญ่ครับ ขามอิหยังที่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดแช่อิ่มมันเนาะครับ พวกไปเฮ็ด เขาเจ้าเอาไปดองครับ ต้นยางปลูกมั่วครับ สวนผสมผสานครับ กำลังได้ผลครับ เป็นสวนบักเมานะครับเนาะ ต้นบักเมา ปลูกแซมกันกับต้นยางนะครับ บักสีดาก็เป็นดอกครับ ช่วงนั้นบ่มีน้ำหด มันแล้งก็หมากแห้งเบิดครับ บ่ได้กิน เมา เมาก็ปีนี้ก็สิบ่เป็นดอกอยู่บ่ครับ บ่เป็นดอกเป็นหมากอยู่บ่ ต้นยางก็ปลูกแซมกันไปมั่วครับ เห็ดก็บ่ทันได้กินนำหมู่ดอกครับ บ่ได้เอาเชื้อมันมาใส่ ยังมันลอยเป็นอยู่ก็บ่จัก บ่ค่อยได้มาเลาะนะครับเนาะ ขามก็เพิ่งเห็นดอก หลายต้นอยู่ ต้นนี้ก็บ่ทันได้เห็นดอกอยู่ครับ ต้นอันนี้มันขึ้นก็ปล่อยไว้ครับ โอ้ ต้นนี้ตายเลย บักเมา หน่อไม้เลี้ยงนะครับ ปลูกหลายอย่าง เป็นหน่อ จนเหี่ยวจนนั้นละ บ่ได้มาเบิ่งหลายครับ ยากไปแต่นำรถไถไป ยากหลายอย่างเนาะครับเนาะ กล้วยครับ อันนี้ก็ถมที่ไว้ถ้าสร้างบ้านให้สร้างหม่องอยู่นะครับ จักผมปลูกหยังไว้แหน่ดอก ลงทุนไปก็เบิดหลายเติบเนาะครับ ไคแต่ว่าเบี้ยไม้ซุมเบี้ย ลางเบี้ยก็ได้จากโครงการของรัฐเนาะครับเนาะ โครงการของ สปก. นะครับ เบี้ยต้นไม้ก็ แต่ซุมกอไผ่ซุมหยังนี่ก็หามาปลูกเองครับ ฝนตกมาใส่สองสามมื้อกำลังเป็นหน่อครับ หน่อไม้กำลังขึ้น กำลังสิได้ผลนะครับ ต้นสักนี่ก็ซื้อมาปลูกเองครับ ไม้ ต้นนี้ก็เหี่ยว หว่างมันแล้งๆ กัน เป็นตาคืนบ่บุนี่ครับ โอ้ ต้นหนึ่ง ต้นนั้นพุ่งขึ้นงามเลย แต่ที่ตรงนี้มันก็เป็นถมสระ แต่เก่ามันเป็นสระเก่านะครับ ขุดขี้ดินทรายเหลืองๆ ออกมาถม ซั่วสิเขียวได้นี่ก็ใช้เวลา 2 ปีเนาะครับ ปีนี้เข้าปี 3 ปี 4 ก็เริ่มเห็นผลแล้วครับ บำรุงซั่วสิขึ้นได้ ครับ หน่อไม้ครับ ก็ปลูกไว้ทั่วครับ หน่อไม้เลี้ยงนะครับ ซุมนี้ ครับ ทางนั้นก็ปลูกไว้ทั่วเนาะครับ ทางนี้ก็มีบักขาม ขามกับบักขามใหญ่อันเก่าแล้วครับ ก็กำลังเป็นดอกนะครับเนาะ มีบักขาม บักเมานะครับ ส่วนหลาย บักเมา บักม่วง กล้วยเนาะครับ ทางนี้ก็เป็นป่ากล้วยครับ ในสวนยางนี่ก็ แต่ก่อนมันเป็นป่าบักตองเก่านะครับ ป่าบักตองเก่า บัดนี้ตัดบักตองออก ยางมันละขึ้น มันละงามเบิดครับ ปลูกไว้บ่ค่อยเป็นหมากครับ ในนี่ พวกบักหยังก็ลำไย บักม่วงก็มีครับในนี่ นี่ก็ต้นอิหยังก็พริกไทยเนาะครับ พริกไทย ก็ว่าสิมาเฮ็ดค้างให้ใหญ่กว่านี้ก็บ่ได้มีเวลามาเฮ็ดครับ ยากหลายอย่าง ปลูกไปเบิดนะครับ นำหมู่นี้ ป่ารกๆ นี่ ผมว่าสิมาตัดหญ้าก็บ่มีเวลาเลยครับ ว่าสิมาตัดมื้อนี้แหละ จักสิได้มาตัดบ่บุครับ นี่ก็เป็นต้นบักเงาะบ่ ต้นเงาะ ต้นลำไย มันอยู่ในป่าจั่งซี้ครับ มันก็เลยบ่เป็นหมาก ว่าสิโละต้นยางออกอยู่ครับแถวนี้ จักสิยามใดดอกครับ ครับ ต้นอันนี้ต้นอิหยังก็มะยงชิด บักปาง ต้นลำไยครับ ต้นเงาะ ต้นบักม่วง ปลูกไว้เบิดครับ แต่คาป่านี่แหละ เด้ ว่าบ่เป็นหมากก็เป็นอยู่ครับ ลำไยก็ <laughs> มันฮ่มเนาะครับเนาะ ครับ ลำไยเฮาก็เพิ่งเป็นปีแรกนะครับ ปลูกมาได้ 3 เข้า 4 แล้วครับ 3-4 ปีแล้วครับ ต้นลองกองนะครับ ก็มีเกือบเบิดทุกอย่างนะครับ นี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียน 4 ปี 3 ปีกว่าสิเข้า 4 เนาะครับ นี่ ก็บ่ตายเนาะครับ ปลูกไว้ในป่า แต่ก็บ่ใหญ่ครับ ใหญ่ขึ้นมาอยู่ดอกว่า ปลูกทีแรกเบี้ยก็สิประมาณส่ำง่านี่แหละครับ เบี้ยมันใบเดียวขึ้นมา ปลูกได้ 3 สิเข้า 4 ปีก็ได้ส่ำนี้แหละครับ ต้นส่ำนี้ละ เหลืออยู่สองต้นเนาะครับเนาะ นี่ครับ ต้นหนึ่ง ต้นนี้แฮงน้อยคักครับ บ่ใหญ่ครับ แต่ก็บ่ตายครับ ปล่อยมันไว้นี่แหละครับ ต้นบักม่วง นี่ก็ต้นบักม่วง ชุดนี้ผมก็ได้ปีเดียวมั้งนี่ครับ เพิ่งเอามาปลูกเสริม ได้พันธุ์มาจากโครงการของ สปก. นะครับ เพิ่นให้มา 3 ปี 3 ปี เพิ่นก็ให้มาปีละจักต้นบ่นี่ ผมก็บ่ได้นับ หลายต้นเติบอยู่ดอก ปลูกยัดไว้ตายแน่ยังแน่ล่ะครับ ครับ เริ่มฮกเบิดละ มีต้นบักเงาะ ต้นนี้ตายแล้ว เห็นบ่ บ่ค่อยได้ดูแลครับ ครับ จะพาลงไปเบิ่งทางใต้เนาะครับเนาะ ครับ มาต่อเนาะครับเนาะ ลงมาทางใต้ก็สิมีฮังผึ้งเนาะครับ ผึ้งโพรงป่าเนาะครับนะ เข้าแล้วครับ ฮังนี่เป็นของลุงเนาะครับ ลุงเพิ่นมาขอเฮ็ดไว้เนาะครับ ผมก็ว่าสิเฮ็ดอยู่ ผม <laughs> คือว่าละ ผมยากหลายอย่าง นี่ก็เป็นป่ายางเนาะครับเนาะ ต้นยางนา นี่ก็สิเป็นฝายหลวงเนาะครับ ฝายนี่ก็ของ สปก. มาขุดไปเนาะครับ ประมาณ 10 ไร่พุ้นนะครับ ฝายตัวนี้ บ่เห็นหรอกครับ มันฮก เป็นป่ายาง นี่ก็ปลูกแต่ก่อนหมู่ตั้งแต่บ่ทันได้เฮ็ดพุ้นละครับ มันต้นใหญ่แล้วซุมนี้ ซุมนี้ได้ 10 กว่าปีแล้วครับ ต้นยางซุมนี้ ซุมใหญ่ๆ นี่ ครับ ปลูกแซมปลูกเสริมกันไปเนาะครับเนาะ มาทางใต้ผมก็สิปลูกไผ่ครับ ปลูกไผ่ ปลูกต้นยางครับ ครับ ฮังหนึ่ง ฮังผึ้งเพิ่นก็บ่เข้าครับ ฮังนี่โดด ครับ นี่เป็นกิมซุงครับ ไผ่กิมซุง หน่อก็กำลังขึ้นครับ ฝนตกใส่หน่อขึ้นเพียบเลยครับ จักสิเอาไปเฮ็ดหยังครับ ไผ่อันนี้ <laughs> ปลูกไปหลายๆ บ่ฮู้จักความที่สิเฮ็ดเลยครับ <laughs> เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็แล้ว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็แล้วครับ ปลูกไว้หลายเนาะครับ ปลูกไว้บ่แม่น 20 กอนะครับ กำลังเป็นหน่อทุกกอนะครับ นี่ ซุมนี้ก็ไผ่เลี้ยงคือกันครับ ไผ่เลี้ยงคือกันกับซุมทางเทิงนะครับ ครับ เป็นหน่อ หน่อทุกกอนะครับ เป็นปาล์ม กำลังขึ้นหน่อไม้ก็ขึ้นหลายนะครับ นี่ก็เป็นสระนะครับ ครับ รีวิวคร่าวๆ เท่านี้แหละครับ คันไผสนใจก็เม้นไว้ครับ อยากเบิ่งอันใดก็ ผมจั่งสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกครับ คลิปมันสิยาวเกินไปเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ